ในชุดกุญแจของ Hilux Travo Overland นะครับ มีกุญแจโผล่มาอีกดอกนึงนะครับ ดอกนี้เอาไว้ใช้เพื่ออะไรนะครับ เฉลยครับ กุญแจดอกนี้เอาไว้สำหรับล็อกฝาท้ายนั่นเองครับ สมมติว่าเวลาท่านล็อกแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ ฝาท้ายเปิดไม่ได้ครับ บิดซ้ายปลดล็อกครับ สามารถเปิดได้ตามปกติครับ แล้วก็ผู้หญิงใช้งานได้สบายๆนะครับ ล็อกบิดขวานะครับ ปลดล็อกบิดซ้ายนะครับ อีกที่หนึ่งครับ เอาไว้ล็อกลิ้นชักเก็บของด้านหน้ารถนะครับ บิดขวาครับ แล้วถอยกุญแจออกมาเลยครับ นี่ครับ ล็อกแล้วครับ ปลดล็อกครับ เสียบกับไว้รูเดิมครับ บิดซ้ายครับ เปิดได้แล้วครับ ในส่วนประตูคนขับไม่สามารถไขได้นะครับ เพราะว่าเป็นกุญแจคนละชนิดกันนะครับ เวลาจะปลดล็อกประตูคนขับนะครับ ในกรณีถ้าแบตเตอรี่ smart key หมดนะครับ เราจำเป็นต้องใช้ไส้กุญแจของรีโมทเนี่ย เพื่อไขเข้าไปปลดล็อกนะครับ นี่ครับ ใช้ไส้กุญแจตัวนี้นะครับ อยู่อยู่ที่ รีโมทนะครับ แกะออกมานะครับ นี่ครับ บิดซ้ายครับ แล้วก็เปิดครับ ไว้สำหรับเวลาที่แบตเตอรี่ของตัวรีโมท smart key หมดครับ